คุยกันเรื่องโมเมนตัมที่ส่งมาจากสัปดาห์ที่แล้วก่อนเนาะที่เมื่อกี้ผมพูดเรื่องข่าวไปนะครับโมเมนตัมที่ส่งมาจากสัปดาห์ที่แล้วอย่างแรกนะเรื่องสงครามนะครับระวังกันด้วยนะครับราคาทองคำอาจจะดีดได้ถ้า ในวันอาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์นี้นะครับถ้ามีการโจมตีกันของ อิสราเอลหรือว่าอิหร่านครับโจมตีอิสราเอลน่าจะมีการดีดกันได้ของราคาทองคำกับตัวน้ำมันนะครับถ้าไม่มีนะครับก็ วิ่งในกรอบไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ราคาพันธบัตรแล้วก็ไปที่ตลาดหุ้นเนาะแล้วก็ค่อยกลับมา ดอลลาร์ทองคำแล้วก็น้ำมันเนาะ อ่ะอย่างแรกครับราคาพันธบัตรนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคามันดีดขึ้นมานะครับเดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อน เนี่ยครับราคามันดีดโซนตรงนี้ขึ้นมานะครับโซนที่ผม mark up ไว้ตรงนี้นะครับมันไม่ควรเบรกนะครับมันนี้ไม่เป็น channel line ราคามันเบรกขึ้นมานะครับ อ่าทีนี้เมื่อราคามันเบรกขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อได้ นะครับแต่ว่า อ่าตอนนี้มันเบรกขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าดูภาพเทคนิคเนี่ยมันอาจจะต้องทำการย่อนะครับว่าถ้าโดยความเห็นนะ อ่าคร่าวๆเนี่ยโดยปกติเทคนิคเนี่ยเราจะย่อไม่ถึงโซนนี้นะครับ เราแค่ย่อแค่ครึ่งแท่งก็ได้นะครับอาจจะย่อมาถึงแถวแถวโซนราคาเนี่ยช่วง gap นี้นะครับแล้วก็ อาจจะ มีแรงซื้อนะครับปรับ ทำให้มันดีดขึ้นไปดอกไปต่อได้ราคาพันพันธบัตรสหรัฐมันอาจจะย่อได้หรืออาจจะดีดได้เลยก็ได้นะสัปดาห์หน้าขอ ดูโมเมนตัมก่อนเนาะเรายังไม่รู้ว่าเป็นไงมีโอกาสเล่นแบบนี้ได้เลยหรือว่า มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปเลยก็ได้นะครับอาจจะ side นิดนึงแล้วก็ sideway ออกข้างแล้วครับแล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยวันจันทร์เรามีประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐอเมริกานะครับอ่า เปิดให้ดูนิดนึงสัปดาห์หน้าวันจันทร์นะครับเรามีประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐอเมริกาซึ่งมันก็อาจจะเอฟเฟกกับกราฟด้วยนะครับ อ่าทีนี้ราคาพันธบัตรนะครับมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นแล้วอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูให้ดูภาพใหญ่นะครับเนี่ยครับอาจจะย่อลงมาพักตัวครึ่งแท่งก็ได้นะครับเพราะว่าวันศุกร์วิ่งกระชากหนักเลยนะครับจะเห็นข่าวคนกังวลเรื่องตลาดหุ้นมากเอาเป็นว่าวันจันทร์มีโอกาสตลาดหุ้นลงหนักนะครับถ้าเป็นตลาดไทยอ่าทีนี้ผมขอ ไปที่ตัว Dow jone นะครับ อ่าอันนี้เป็นตัว Dow jone นะครับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาตัวหลักอันนี้เปิดกราฟ week มาจะเห็นว่าภาพแนวโน้มเนี่ย ทรงมันไม่ค่อยไม่ไม่ดีแล้วล่ะง่ายๆกราฟ week ครับมีโอกาสปรับตัวลงต่อได้เช่นเดียวกันแต่ว่า อาจจะดีด rebound ขึ้นมาอยู่ที่โซน สี่พัน เอ่อมันปรับตัวลงไปที่ประมาณ สามหมื่นเก้า เก้าพันสามร้อย นะครับอาจจะ rebound ได้ไม่เกิน สามหมื่น เอ่อไม่เกิน สี่หมื่น ละกันนะครับอาจจะ rebound ได้ไม่เกินประมาณตรงนี้ นะครับไม่ไม่เกินโซนนี้นะครับ อ่ะง่ายๆอนุญาต ผมเปิดสี่ชั่วโมงก่อนดีกว่า อ่ะเนี่ยครับมันย่อลงไปฉะนั้นเวลามัน rebound อาจจะ rebound ได้ไม่เกินแถวๆนี้ ไปโซนนี้นะครับอาจจะปรับ อ่ะ rebound ได้ไม่เกินแถวๆนี้นะครับ แล้วก็อาจจะย่อลงต่อได้ ก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นมาพักฐานแถวนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านเทคนิคมีโอกาสปรับตัวลงต่อ แบบนี้ได้นะครับ อ่าส่วน อันนี้พักไว้นะครับ ส่วน nasdax นะครับ วิกมันดีดขึ้นมานะครับ ย้อนศรครับสัปดาห์แล้วถ้าใครดู เปิดดูก็ผมก็หวั่นใจตอนแรกนึกว่าจะหลุดนะครับ แต่ว่ามันมีเซอร์ไพรส์ตลาดวันพฤหัสวันศุกร์นะครับทำให้ วิก ดีดขึ้นมานะ ตอนนี้ วิก นะครับ ก็ ภาพรวมมันเป็น วิก วิก มันอาจจะเป็นขาขึ้นแล้วนะครับแน่นอนครับ วิก มันอาจจะคล้ายๆ Dow jone อย่างคือย่อย่อลงมาไม่เกินตรงนี้แหละ เพราะว่าจุดที่มัน breakout zone ตรงนี้เห็นไหม พอมัน breakout zone ลงไปราคามันก็ดีดขึ้น วิกมีโอกาสย่อมาแถวนี้นะครับ ก็ประมาณ สิบเก้า แล้วดีดขึ้นไปต่อ อ่า อันนี้แล้วแต่ตลาดจะเฉลยนะ แต่เราประเมินประเมินเอ่อเรียกประเมินแผนเทรดประเมินโซนราคาไว้ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ อ่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยราคามันลงมานะครับ ทะลุ Channel Line สองอันด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมก่อน อันนี้เป็นกราฟ day นะครับ ราคามันหลุด ปึ้งลงไปตรงนี้ อ่าผมเดี๋ยวขออนุญาตตี กรอบ Channel Line ใหม่กรอบหนึ่งขึ้นมาแล้วกัน ว่ามันใช้ได้ไหม ลองสังเกตกันดูนะครับนะครับว่าเวลามันลงมามันติด ฉะนั้นสัปดาห์หน้านะครับ ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกา มันมีตัวเลขที่มันดีขึ้นมาบ้างนิดหน่อย มันจะช่วยให้ตลาดหุ้นมันได้ rebound ขึ้นมาได้บ้างแต่ ภาพรวมแล้ว จุดนัดพบเป็นโซนสีแดงนะ มีโอกาสจะแบบทำให้ตัว ไม่สีแดงก็โซนตรงนี้นะครับสองจุดนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา rebound ได้ระยะสั้นและมีโอกาสจะปรับตัวลงต่อเช่นเดียวกัน อ่า ทีนี้เมื่อกี้ เอส แอนด์ พี ไปแล้วนะครับ เรามาดู nasdax อ่า เดี๋ยวนี้เราซูมให้ดูนะ อ่า ทีนี้ nasdax เนี่ยเห็นไหมครับ ภาพใหญ่ มันยังอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่ ซึ่งมันลงยังไม่เต็มโซนนะครับ nasdax ทำตัว rebound ขึ้นมาก่อนเพื่อนแล้วลงต่อลงก่อนเลย ทีนี้ถ้าเรา ใช้ตีตีตี trend line เมื่อกี้นี้ขึ้นมานะ ดูว่ากรอบของการเดินทางเดินราคามันเป็นแบบไหนเห็นไหมครับ ก็มันก็แตะเส้นนะครับ ฉะนั้นมีโอกาสที่จะในระยะสั้นถ้าวันจันทร์ตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาดีอาจจะดีดขึ้นมาชนโซนสีแดงตรงนี้ก่อนแล้วอาจจะปรับตัวลงต่อก็คือดีดขึ้นมา ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับแถวแถวโซนนี้ แถวแถวโซนนี้นะครับ ตัวเลขดูในนี้ได้นะผมซูมให้ดูใกล้ๆอ่ะแถวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะปรับตัวลงต่อตามเส้นที่เราคิดไว้นะครับ ผม mark up ไว้ ทีนี้เดี๋ยว เมื่อกี้เราดูพันธบัตรนะครับ ดู Dow jone เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ nasdax ไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวดอลลาร์ก่อน สัปดาห์ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับ พอดีกราฟของกราฟตัวน้ำมันผมสัปดาห์ที่แล้วผมไปลบทิ้งนะครับ ทีนี้ตัวกราฟของดอลลาร์เนี่ยเนี่ยภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่ยังเป็นตอนนี้ถ้ามองเนี่ยมันอาจจะทะลุแล้วแหละ เดี๋ยวผมอนุญาตดูกราฟกราฟ week หนึ่ง อ่ะเห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นเส้นดีกว่าให้จะดูง่ายๆเนี่ยเส้นเขียวเนี่ยเป็นแนวทางเดินของราคาถูกไหม ทางเดินราคาที่นี่มันขึ้นหลุด เอ่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกราฟมันหลุดหมดเลยนะแต่ว่าไปติดแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับอย่างตัวราคาทองคำอ่าราคาตัว dollar index เนี่ยมันมีโซนของมันอยู่เห็นไหมครับเคลื่อนที่ตามโซนตรงนี้นะครับสามโซนนี้ทีนี้ราคามันหลุดแต่ว่ามันไปติดโซนน้ำเงินผมป้ายโซนเก็บไว้นี่คือป้าย mark up อดีตไว้นะว่ามันมีนัยสำคัญนะครับไม่ใช่ป้ายไว้เล่นๆนะครับ อ่าทีนี้มันหลุดมาติดโซนตรงนี้แล้วนะครับหมายความว่าตรงนี้มีโอกาสแกว่งตัวได้แถวนี้นิดนึงแล้วอาจจะมีการ rebound ขึ้นทีนี้เรามาดู กราฟย่อยนิดนึงนะครับอ่าแถวนี้ถูกไหม แม้วันศุกร์นี้ กราฟปรับตัวลงมาแล้วพักตัวตรงนี้ถูกไหมครับติดเห็นไหมตรงนี้เราเคยประเมินว่าน่าจะติดแถวนี้นะครับอนุญาตใช้ของเก่าแล้วกัน อ่าทีนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นเกิดการ rebound ของราคาซึ่งอาจจะขึ้นถึงตรงนี้ หรือ ถ้า ดีเลยก็อาจจะขึ้นถึงตรงนี้แล้วค่อยลงต่อนั่นเองนะครับ ขึ้นถึง หนึ่งศูนย์สามจุดห้า นะครับอาจจะลงต่อนั่นเอง อ่า อาจจะขึ้นแบบนี้ หรือแบบนี้นะครับมีสองโซนนะครับหนึ่งศูนย์สามกับหนึ่งศูนย์สามจุดห้านะครับมีสองโซนที่จะขึ้นไปได้ แต่ว่าแนวโน้มผมมองว่าอาจจะปรับตัวลงต่อนั่นเองเพราะว่ากราฟทรงมันเป็นทรงเทรนขาลงแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเปลี่ยน เมื่อผมตีกรอบเห็นไหมครับ กราฟมันอาจจะปรับตัวลงต่อได้เช่นเดียวกันครับไม่แน่อาจจะไหลลงไปอีกนิดนึงแล้วค่อยดีดก็ได้หรือไปลงไปเลยนะครับแนวโน้มมีโอกาสเป็นขาลงสูงมากสำหรับตัวดอลลาร์ถ้าเป็นด้านทางเทคนิคนะครับทีนี้วันศุกร์มันแปลกอย่างที่ว่าราคาทองคำมันเคลื่อนไหวตามดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันตอนหลังเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกราฟน้ำมันก่อนดีกว่า กราฟน้ำมันยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบถึงแม้ว่าจะมีข่าวอย่างแท่งนี้นะครับเดี๋ยวซูมไปดูไกลๆแท่งนี้นะครับมีประเด็นเรื่องสงครามมารับ อ่ามาเรื่องนิดหนึ่งมันราคามาดีดขึ้นไปนะครับแต่ว่าก็วันพฤหัสวันศุกร์ราคาก็ไหลบุ้งลงมาเลยนะครับ อาจจะกังวลเรื่องเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามแต่ว่าตอนนี้ตัวราคาน้ำมันมันวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมอยู่ซึ่งมันพักตรงนี้อยู่ถ้าสัปดาห์หน้าราคาน้ำมันปิดบวกขึ้นมาได้รวบแถวๆนี้นะครับมีโอกาสปรับเนี่ยอย่างสัปดาห์ที่แล้วลองประเมินว่ามันน่าจะย่อลงมาเนาะอ่านี้นะครับของเก่านี้เราเปลี่ยนบ้าง ถ้าราคามันดีขึ้นมาอย่างนี้ได้มีโอกาสเคลื่อนที่แบบนี้ นะครับ มีโอกาส เป็นแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน นะครับ หรืออาจจะขึ้นไปเลยก็ได้นะครับสำหรับราคาน้ำมันก็มีแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดแปด นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่โซนประมาณ เจ็ดสิบสี่แถวๆนี้นะครับถ้าสัปดาห์หน้ายังมีสัญญาณที่ดีนะครับก็อาจจะดีดตัวขึ้นไปต่อได้เช่นเดียวกัน นะครับ สัปดาห์ก่อนมีการประชุมโอเปกยังไม่ทันได้ดูเนาะอ่าทีนี้นะครับอย่างนี้เราคิดเราพูดถึงตัวดอลลาร์นะครับตัวน้ำมันไปแล้วเดี๋ยวเราพูดถึงตัวราคาทองคำก่อนราคาทองคำเนี่ยมันดีดขึ้นมาตามตัวดอลลาร์ใช่ไหมอ่าผมขออนุญาตปรับ อ่าเห็นไหมเห็นโซนราคาไหมทีนี้นะครับราคามันวิ่งสองกรอบนี้งั้นมีโอกาสที่เอ่ออันเนี้ยกราฟนี้เป็นกราฟสี่ชั่วโมงแต่ถ้าเราเปิดกราฟ day เนี่ย กราฟมันพักตัวถูกไหมครับอ่ามีโอกาส ที่อาจจะปรับตัวลง ถ้าสัปดาห์หน้านะครับไม่ได้มีประเด็นเรื่องสงครามให้มันหนักหนาขึ้นหรือว่าวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่มีการประกาศของ กลุ่ม อิหร่านหรือฮิชบอลเลาะห์ของเลบานอนนะว่าจะโจมตีหรือทำอะไรต่างๆกับอิสราเอลเนี่ยก็ตัวราคาทองคำอาจจะย่อลงพักตัวลงต่อได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยมันดีดขึ้นตามประเด็นของสงครามแล้วนะครับอันนี้ดูทางดูทางเทคนิคนะ ไม่ได้ว่าดูข่าวอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าถ้าเราจะดูตามข่าวนะครับก็ภาพรวมเศรษฐกิจอะตอนนี้ ในช่วงนี้นะครับกราฟอะมันไหล นะครับไหลเข้ามาตอนนี้ วันศุกร์อะตัวตลาดหุ้นมันเทใช่ไหมแล้ว เขาไม่ได้มาเข้าทองคำกันเขามาเข้าพันธบัตรสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวย้ายเปลี่ยน channel ก่อนผมเปลี่ยนกรอบให้ดูดีๆเนาะ อ่าเห็นไหมครับกรอบราคาทองคำกราฟ day ตรงนี้มันเป็นพักตัวมีโอกาสปรับดีดดีดตัวขึ้นไปพักตัวที่ high เก่าได้นะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับแล้วอาจจะลงต่อได้เช่นเดียวกัน อ่าเห็นไหมครับถ้ามีโอกาสดีดตัวขึ้นมานี้อาจจะ sideway แล้วค่อยดีดนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับแต่ว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยตามกรอบที่เราตีไว้นี่แหละนะครับไม่น่าจะเปลี่ยนไปกันเยอะเท่าไหร่ อ่ามีโอกาสไหลลงสูงนะครับนะครับสำหรับราคาทองคำเพราะว่ามีข่าวว่าประเทศจีนเนี่ยหยุดซื้อทองคำมาก็ หลายสัปดาห์แล้วเช่นเดียวกันนั่นเอง อ่าทีนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ วันนี้นะครับสำหรับวันที่สามนะครับ สิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับสำหรับ part เทคนิคของตลาดเนาะเราเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ